สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะอ่าที่บางคนเขาอาจจะยังไม่รู้นะ วันนี้ก็เลยจะมาไขข้อสงสัยฮะ เห็นไหมฮะตัวอักษร C B แล้วก็ A นะก็เรียงลำดับนะ A B C D แล้วก็ E นะ อ่า ที่เห็นนี่มันคือฟอร์มการเล่นนะอ่าถ้าแปลง่ายก็ตามลำดับเลย A นี่คือฟอร์มดีสุดนะ B ก็ดีปกผิดปกตินะ อ่ายกตัวอย่างคนนี้นะ ดูค่า stat นะนี่ฮะ ก็ประมาณนี้นะผู้รักษาประตู เออ ก็ประมาณนี้เห็นไหม ฟอร์มการเล่น นี่ฮะ ฟอร์มการเล่นประมาณนี้เขียวจีเลยนะ แต่ทำไมฮะ พอไปลงในสนามจริงเซฟจัดเลยนะ นี่คือฟอร์มการเล่น A นี่คือเซฟเอาเรื่องเลยนะ แต่พอมาเปรียบเทียบกับอีกคนหนึ่งนะที่ผมเพิ่งแลกมาเดวิด เด เค อาร์ นี่ฮะ ฟอร์มอยู่ใน E คือต่ำสุดเลยนะ เออ แล้วมาดู stat นะ อืม สีเขียวมีแค่อันเดียวนะ บวก boost ไปแล้ว เออ แต่ทำไมฮะพอมาลงสนาม โอ้โห ตรงเป็นตรงเป็นตรง ก็เนื่องมาจากฟอร์มอยู่ใน rank E นะ เอ้า แล้วอย่างนี้ฟอร์มมันจะมีการอัปเดตไหมคำตอบคือมีการอัปเดตนะ ถ้าไม่ผิดก็คืออัปเดตทุกวันพฤหัสนะเออถ้าจะไม่ผิดนะ วันพฤหัสก็จะอัปเดตฟอร์มใหม่ ใครที่มี เอ อาร์ ร่างนี้อย่าเพิ่งไปทำปุ๋ยนะเออเก็บไว้ก่อนนะ ถ้าฟอร์ม A ขึ้นมานี่เหนียวจัดเลยนะ เออ ก็ประมาณนี้นะ เออ แล้ว C ล่ะ เออ ลืมไปนะ C ระดับ C นี่คือพูดง่ายๆคือระดับปกตินะ C ปกติ D นี่คือต่ำเออรองต่ำเลยนะ ฟอร์มไม่ค่อยดี เออ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีหานักเตะ ฟอร์ม A ฟอร์ม A B ยังไงนะ มาจัดทีม มันก็ไม่ได้มีวิธีให้ง่ายอยู่ เข้ามาตรงนี้เลยฮะ เอ่อ หน้านักเตะ แล้วก็เรียกตรงนี้แล้วก็มาหา เอ่อ live update เนี้ย live update setting ไม่ใช่ใช่ live update rating นะหืมหมวดขอเอา A กับ B ก่อนแล้วกด ค้นหาเลย นี่ฮะคือนักเตะฟอร์ม A กับ B ที่ผมมีอยู่นะ เห็นไหมเออ ถึงว่า stat ไม่ค่อยเยอะนะ แต่ว่าฟอร์มการเล่นนี่ดีเลยนะ เออ ไอ้บางคนนี่สงสัยนะ จัดตัวไปแล้วอ้าวจับได้ทำไมอ่ะ มันคือฟอร์มการเล่นปัจจุบันนะ เข้าใจไหมเออ หมายถึงว่า อ่ะพูดง่ายๆเลยกองหน้าเนี่ย เราเอาฟอร์มที่มันเป็น D D หรือ E มาอย่างเนี้ย มาคอยทำชิ่งหนึ่งสองเนี่ยแทบจะไม่วิ่งเลยนะ เออ คือว่าจริงไม่ค่อยคมอะไรไม่ค่อยนี่เลยนะ แต่ว่าทำไมเอาฟอร์ม A ฟอร์มอะไรมานี่อย่างอย่างเช่นเออโยคูริสเนี่ยกำลังเออฟอร์มเปี้ยงเนี่ยยิงแป๊กเดียวเป็นเข้ายิงแป๊กเดียวเป็นเข้าก็อย่างนี้ง่าย ๆ เลย แต่ส่วนมากนะฟอร์มเนี่ย มันจะใช้ได้สำหรับเออนักเตะรายสัปดาห์นะ ถ้าเป็นพวกตำนานหรือ Epic เนี่ย จะอยู่แค่ A กับ B เท่านั้นนะ พวก Epic พวกอะไรเนี่ย พวกตำนานอะไรพวกนี้นะ จะอยู่แค่ ถ้าจะไม่ผิดนะ มันจะอยู่แค่ A กับ B แค่นั้นนะ นี่ก็จัดคร่าวๆเนี่ย ก็ประมาณนี้ดูฮะ ก็เป็น A ซะส่วนใหญ่นะ นี่จัดคร่าวๆนะ ไม่ใช่ลงแข่งจริงๆนะ เออ มันก็ประมาณนี้ ฟอร์มการเล่นก็จะเปรี้ยงป้างนะ รับเกมดีขึ้น ฟิตขึ้นอะไรพวกนี้ ถ้ามีใครเป็นฟอร์ม A มันก็มีโอกาสฟิตมากขึ้นอะไรประมาณนี้ง่ายๆเลย เออ มันก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะ นี่ก็จัดทีมไป อืม ก็จัดทีมตามฟอร์มเนี่ยก็เราไม่เชื่อไม่เชื่อถ้าใครไม่เชื่อนะ ลองจัดทีมตามฟอร์ม A B A B นะ A กับ B ไปลง A ลง rank ดูนะพูดตรงๆวิ่งทะลุช่องกันมันเลยนะ เออ ไม่เชื่อก็ลองดูนะ เออ วิ่งทะลุช่องเกมรับเหนียวเลยนะ ถ้าใครไม่เชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือลองเอาเตะฟอร์มที่ไม่ค่อยดีพวก D กับ E ลองมาดูสิฮะ เออ เอาแทบไม่อยู่แทบจะไม่วิ่งเลยวิ่งก็ไม่ได้อืดเลยนะ ก็ต้องรอการอัปเดตทุกวันพฤหัสนะ เออ มันก็จะอัปเดตฟอร์มไปเรื่อยๆนะ ไม่ใช่เห็นฟอร์มนี้แล้วไปลบทิ้งนะไม่ใช่นะ เออ คือว่ารออัปเดตแล้วค่อยมาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย อะไรประมาณนี้ ผมก็เล่นสไตล์ประมาณนี้นะง่ายๆ นี่ฮะ มันก็จะในนักเตะ เออ ฟอร์มประมาณนี้นะสำหรับทีมผม แล้วก็ไปลองเล่นดูนะ เออ ใครไม่เชื่อนะ ไปลองเล่นโอ้โหวิ่งฟิตป๋อเลยนะแทงช่องกันมันเลยนะ เออ เอาละมันก็ประมาณนี้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับ เรื่องฟอร์มการเล่นนะนะ ก็ พอประโยชน์บ้างนิดนึงนะสำหรับคนที่ใครยังไม่รู้นะใครรู้แล้วก็อืมเออวันนี้ก็ยังดีนะเออก็เอาละนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ